แต่ผีหิ้งคือผีบรรพบุรุษที่เขานับถือสืบสานมาเท่าทุกวันนี้ก็จะมีเพลงเขาจะมีกลองสมัยก่อนมีปีมีซอแต่ที่นี่คนสีซอคนเป่าปีเขาตายกันหมดแล้วก็เหลือแต่กลองกับเพลงถ้าป้าไม่คิดแบบนี้ก็ลุงหนุ่มก็เพลงอันนี้ก็จะสูญหายไปโดยปริยาย สวัสดีค่ะฉันชื่อสำเนานามสกุลตุงคะเทพีได้รับแรงสนับสนุนจากราชภัฏอำไพพรรณีให้มาเป็นอาจารย์สอน นักเรียนเรื่องเพลง ผีหิ่งของคนชนชาวชองจ้ะน้องสาวนั่นก็มันก็ตายไปเนาะ ก็ที่นี่เหลือคนเดียวก็ พอใครเล่นใครรำก็ต้องไปร้องเขาก็ต้องมาหาเราถึงบ้านเขาต้องมาเชิญเราถึงบ้านนะไป เมื่อก่อนไม่มีค่าเรียวค่าแรงเลยเราไปร้องฟรีๆทั้งคืน ร้องแต่6 โมงอ่ะยันเช้าอ่ะ
กังวลมากเลยเกี่ยวกับวัฒนธรรม ต่างๆของชาวชองที่จะเริ่มหายไปเนี่ยเนาะ มีบางอย่างหายไปแล้วก็มีนะก็ยังดีอย่างหนึ่งคือตอนนี้นะ ได้การเป็นบันทึกเป็นเขาเรียกอะไรเป็น บันทึกเสียงและเก็บไว้ถึงอย่างน้อยหมดคนหนุ่นนี่ก็ยังมี เสียงที่บันทึกเอาไว้เนาะแต่ก็มาเปิดมาฟังอะไรก็ยังอาจจะมีอยู่ ผมก็พยายามจะทำให้เป็นองค์ความรู้ที่ว่าในชุมชนของเรานะเพราะว่าวัฒนธรรมเก่าแก่นี่ถ้าเราไม่ อนุรักษ์ไว้ตอนนี้ต่อไปก็จะไม่เหลืออะไรละจะหมดไปเรื่อยๆครับ
ถ้าเราไม่อนุรักษ์ไว้เพลงอันนี้ก็จะสูญหาย ไปโดยว่าคนหนึ่งตายไปก็ไปหมดตายไปก็ไปหมด ปกติเพลงเนี่ยร้องทั้งคืนไม่หมดนะเพลงไม่รู้กี่บทนะ แต่เดี๋ยวนี้เหลือ20 กว่าบทเท่านั้นแหละ เพราะก็ตายไปไปกับคนเก่าคนแก่หมด ไอ้ไหนจำได้เราก็เอามาร้องมานั่นมาเขียนลง บันทึกลงเล่มด้วยแล้วก็มาสอนเด็กนี่ด้วย
แล้วทุกวันนี้เหลือคนร้องเป็นกี่คนเหรอคะรุ่นของป้า
ก็ที่ คือที่บอกได้จริงๆคือคนเดียวนี่แหละ